นั่งแถวหลังนะอย่าไปนั่งแถวหน้านะครับวันที่หกกรกฎาคมกาปฏิทินเอาไว้ นะครับโรงเรียนไม่เชิญเราก็แอบเข้าทางหลังไม่เป็นไรหรอก นะครับแต่เด็กทุกคนจะได้ฟังวันที่หกกรกฎาคมแล้วก็โรงเรียนได้รับเชิญวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนา ใช่ไหมฮะ เอา เอาวันที่หกช่วงเช้าหกกรกฎาคมเหมือนกันช่วงเช้า โรงเรียนเรามาที่แรกอีกแล้ว นะครับหกตอนเช้าตอนบ่ายมช.จะมาที่นี่เพื่อคุยให้เด็กเราฟังต่อ นะครับ ซึ่งวันนั้นเราจะรู้ข้อมูลทั้งหมดทุกอย่าง ส่วนคณะแพทย์จะมาวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้ คนที่จะเรียนเข้าคณะแพทย์มช.นะครับทางคณะแพทย์จะมาแนะแนวแนะนำ คุณสมบัติแล้วกติกาการรับเข้าไม่ว่าจะเป็นโควต้าเรียนดีหรืออื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรียนดีภาษาอังกฤษหรือว่าเรียนดีโอลิมปิก หรือว่าโควต้าแล้วก็โครงการซีเบิร์ดนะครับรอวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับ วิชาที่ใช้สอบสำหรับสายวิทย์ นะครับสอบห้าวิชาแต่เจ็ดร้อยคะแนนนะครับเพราะว่าวิทยาศาสตร์ จะในวิทยาศาสตร์จะมีฟิสิกส์เคมีชีวะ แล้วก็ดาราศาสตร์ รวมกันเป็นสามร้อยคะแนน นะครับคะแนนเจ็ดร้อย ส่วนในส่วนของสายวิทย์นะครับ ส่วนของสายศิลป์จะมีห้าวิชาเหมือนกันแต่แค่ห้าร้อยคะแนนเพราะว่าวิทย์ก็คือวิทย์พื้นฐานทั่วไปหนึ่งร้อยคะแนน นะครับ แล้วก็จะมีวิชาเลือกสอบคนที่จะสอบวิศวะ ที่จะเข้าวิศวะก็จะต้องสอบความรู้พื้นฐานทางวิศวะ อีกหนึ่งวิชาสามร้อยคะแนน นะครับคนที่จะสอบวิศวะคะแนนรวมจะเท่ากับ หนึ่งพัน คะแนน ประมาณสัก สี่ร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อยแปดสิบ ก็ติดแล้วครับเป็นบางสาขาของวิศวะมช.ไม่ยากนะครับแล้ว พยายามย้ำนะครับโควต้ามช.คือข้อสอบชุดที่ง่ายที่สุดแล้วในการเข้ามหาวิทยาลัยอย่าให้หลุด ท่องไว้นะครับอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดอย่าให้รอดนะครับ นะครับคนที่จะสอบตัวอื่นก็จะมีวิชาให้เลือกสอบก็ไปดูองค์ประกอบของของมช.ซึ่งจะมาคุยให้เราฟังวันที่หกกรกฎาคมอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนรับตรงของธรรมศาสตร์คณะนิติศาสตร์นะครับ คุณสมบัติ อยู่ม หก ใช้เกรดห้าเทอม สองจุดเจ็ดห้า แล้วก็ต้องเจาะเลือดไปตรวจพิสูจน์ว่าคุณต้องมีรักความเป็นธรรมมีความตั้งใจศึกษากฎหมายอย่างแท้จริง นะครับมองไม่รู้จะวัดยังไง นะครับ คะแนนและข้อสอบที่ใช้สอบก็ยังใช้แกดเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และใช้ครั้งที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ และภาษาอังกฤษ สิบเปอร์เซ็นต์ วิชาเฉพาะของธรรมศาสตร์ที่ออกข้อสอบเองอีก ก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกฎหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ ความรู้ความสามารถในการใช้เหตุผลทางกฎหมาย สามสิบ เรียงความและย่อความอย่างละสิบ แล้วก็มีติ่ง มีติ่งห้อยมาอีกว่า คนที่จะได้รับการตรวจวิชาเรียงความกับย่อความ คุณจะต้องทำคะแนนอยู่ในอันดับ หนึ่งพันสองร้อย คนแรกในวิชาความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับกฎหมายกับความสามารถในการใช้เหตุผลทางกฎหมาย คุณถึงจะมีสิทธิ์ได้ตรวจวิชาเรียงความกับย่อความนะครับ เพราะงั้นในคุณสมบัติหลักมันจะมีคุณสมบัติย่อยลงไปอีก บางทีก็ห้อยไว้ทำหมายเหตุตัวดำๆไว้ให้ บางทีก็ไปห้อยไว้ติ่งข้างล่างแล้วก็เป็นตัวธรรมดาซะงั้น นะครับ งั้นต้องอ่านคุณสมบัติให้ครบนะครับ ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยว่าเขามีคุณสมบัติหลักๆอะไรบ้าง แล้วมีห้อยติ่งอะไรไว้อีกนะครับ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีก็ย้ายใช้คะแนน Smart One ในการยื่น และจริงๆ ผมผมก็แจ้งมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าคะแนน Smart One เก็บไว้ได้สองปี สอบได้ตั้งแต่ตอนอยู่ม ห้า นะครับ ข้อสอบจะมีอยู่สี่ part วัดอันแรกก็คือความสามารถด้านคณิตศาสตร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษาอังกฤษ สามสิบ ด้านการอ่าน สามสิบ ความรู้รอบตัว สิบ นะครับ ตารางสอบของปีนี้ นะครับ จะมาสอบ ถ้าถ้าเป็นเหมือนทุกปีที่ผ่านมา ศูนย์ภาคเหนือจะเป็นที่สุดท้ายเสมอ เพราะงั้นถ้าให้เดาจากปีที่ผ่านมาวันที่จะมาสอบที่ ยุพราช นะครับ ศูนย์สอบจะอยู่ที่ยุพราช คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาสำหรับศูนย์มชสำหรับภาคเหนือไม่ใช่ศูนย์มชนะครับสำหรับภาคเหนือ ถ้ายึดจาก ที่ผ่านๆมานะครับมชเป็นที่สุดท้าย เชียงใหม่เป็นที่สุดท้ายโทษทีครับภาคเหนือจะเป็นที่สุดท้ายและศูนย์สอบจะอยู่ที่ยุพราชที่เดียวนะครับแล้วเด็กกรุงเทพมาสอบเยอะมากเพราะเขาบอกว่า มช ภาคเหนือที่เชียงใหม่จะเป็นข้อสอบชุดที่ง่ายที่สุด งั้นเด็กเด็กทุกภาคจะแห่มาสอบกันที่นี่ สำหรับการสอบ Smart One ซึ่งถามผมว่าจริงไหมผมบอกจริงมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เพราะมันสอบเกือบสุดท้ายแล้วไงฮะ เด็กภาคที่อื่นมันก็ต้องบอกว่าง่ายสิเพราะมันสอบมากี่ครั้งแล้วอะ ใช่ไหมมันก็มีตัวอย่างข้อสอบมาตั้งเยอะแล้วเพียงแต่เด็กเราเท่านั้นเองที่ไม่เคยไปสอบที่อื่น แล้วมาสอบครั้งเดียวที่ยุพราช ภาคเหนือครั้งเดียวเราก็บอกว่ายากสิ เพราะเราไม่เคยไปสอบไง เราไม่เคยเจอข้อสอบไงฮะแต่เด็กที่อื่นโดยเฉพาะเด็กกรุงเทพ มันสอบทุกเดือนน่ะ เหมือนปีที่แล้วเคยเล่าให้ฟังลูกของเพื่อนสอบตั้งแต่ม ห้า มันสอบทุกเดือน แล้วมันก็ขึ้นมาสอบเชียงใหม่ทั้งสองปีเลย แล้วมันได้ไหมมันก็ไม่ได้ สอบไปยี่สิบกว่าครั้งอะ คะแนนก็ไม่ถึงสักที ครั้งหนึ่งค่า สอบกรุงเทพก็ประมาณค่าใช้จ่ายประมาณพัน ที่กรุงเทพนะครับเพราะไม่ต้องเดินทางมาก พ่อแม่จะต้องไปส่งตื่นตอนตีสามไปส่งตอนตีสี่เพราะรถมันติดมากคนสอบเยอะ มาเชียงใหม่สบายหน่อย ยุพราชรถอาจจะติดนิดหน่อยแต่ยังไงเราก็ลงเดินได้ นะครับไม่ลำบากแต่เด็กสอบที่นี่เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นใครจะสอบ Smart One ตอนนี้เดือน มิถุนายน นะครับเราจะมีสิทธิ์สอบครั้งแรกก็คือครั้งที่สามวันที่สิบเก้ากรกฎาคมไปสอบที่รังสิตนะครับวันสมัครก็คือยี่สิบเก้ามิถุนาถึงห้ากรกฎาคม ลองเลือกไปสอบที่กรุงเทพสักครั้งสำหรับคนที่จะเข้าบัญชีธรรมศาสตร์ ไปเจอความกดดันคนเยอะๆเด็กเทพที่มันออกจากห้องสอบมามันว่าเฮ้ยกูไม่มั่นใจสองข้อว่ะ ประมาณนั้น แล้วเด็กเราก็จะตอบว่าเฮ้ยไม่รู้กูถูกสองข้อหรือเปล่า มันเป็นแบบนี้จริงๆ นะครับลองไปสอบดูเพื่อเพื่อไปดูบรรยากาศ แล้วถ้ามีทุนทรัพย์ พ่อแม่เหมือนพ่อของผู้ปกครองที่ที่มาให้ความรู้นะครับไปสอบทุกสนามแต่การไปทุกครั้งมีค่าใช้จ่ายนะครับ ง่ายๆอย่างที่บอกเราคงไม่ปล่อยลูกเราไปคนเดียว เราคงไปด้วย ขับรถไปเองไปกับกรุงเทพรถติดแก๊ส ไปกับกรุงเทพ สามพัน ได้มั้งค่าแก๊สอะ ถึงว่าผมไม่แน่ใจนะ ค่าที่พักล่ะ ค่ากินค่าอยู่ล่ะ ต้องเอาเสื่อไปด้วยนะครับเพราะว่าที่นั่งมันแทบจะไม่มี นะครับเพราะงั้น การวางแผนการสอบสำคัญแล้วลองเลือกสอบเลือกสนามที่จำเป็นจริงๆแล้วไปลองสอบแต่ถามผมการไปลองสอบต่างที่ต่างพื้นที่จำเป็น นะครับยังจำเป็นอยู่และถ้ามีทุนทรัพย์ไปสอบหลายครั้งก็ไม่เป็นไรครับ เพราะ การศึกษาเป็นการลงทุนที่ หวังผลตอบแทนไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเราลงทุน จ่ายค่าผ่อนรถเบนซ์ทุกเดือนทุกเดือนแล้วสุดท้ายมันจะเป็นรถกระบะหรือมันจะเป็นรถเก๋งญี่ปุ่น ตอบไม่ได้นะครับ แบบที่สองการสอบตรงมหาลัยจะกำหนดคุณสมบัติใช้คะแนนแกะแผ่นหรือเก้าวิชาสามัญ นะครับอย่างเช่นเชียงใหม่ โครงการรับนักเรียนที่มีผลการเรียนดี นะครับ จัดสอบเองของคณะแพทย์จัดสอบเองนะครับสถาปัตย์จัดสอบเอง นะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาโครงการพัฒนาชุมชนของมช.แบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรกก็คือใช้คะแนนแกดแพด ช่วงที่สองคือใช้คะแนนเจ็ดวิชาสามัญแต่ปีนี้เปลี่ยนเป็นใช้คะแนนเก้าวิชาสามัญ นะครับลูก คุณบุษบายื่นเด็กโครงการเด็กดีมีที่เรียนก็คือโครงการพัฒนาชุมชนช่วงที่สองใช้คะแนนแกดแพดยื่นนะครับแล้วโรงเรียนหนึ่งส่งได้แค่คนเดียวนะครับนี่คือกติกา ถึงบอกว่าเขาเซ็นคนเดียวก็เพราะโรงเรียนหนึ่งส่งได้แค่คนเดียว นะครับงั้นคุณจะยื่นโปรไฟล์ยังไงโรงเรียนต้องคัดนะครับเพราะปาเดอร์มีสิทธิ์เซ็นให้ได้แค่คนเดียว งั้น ใครจะยื่นคณะไหนไปเตรียมกันให้ดีนะครับอย่าไปแห่กันยื่นเพราะมันจะพลาดตั้งแต่ตอนคัดครั้งแรกแล้วครับ เนาะลองศึกษาคุณสมบัติพวกนี้ดีๆนะครับ โควต้าของนเรศวร นะครับนี่เชื่อว่าก็ปีนี้ก็น่าจะใช้หลักเกณฑ์ตัวนี้ดูนะครับคณะนิติศาสตร์ใช้ จี พี เอ ห้า เทอม ก็คือม สี่ ม ห้า ม หก เทอมต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้แกด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นิตินเรศวรนะครับ บริหารธุรกิจกับมนุษยศาสตร์นเรศวรเหมือนกันเลย ใช้ จี พี เอ แค่ ยี่สิบ แล้วก็ใช้แกด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นฝากเตือนลูกๆนะครับวันที่ ยี่สิบแปด นี้ตั้งใจฟังครูขุยให้ดีเฉพาะแกดเชื่อมโยงถ้าจะยื่นนเรศวร แกดเชื่อมโยงมีค่าเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็อย่างที่บอกบุญกับกรรมที่ทำมานะครับแบบที่สามโครงการพิเศษ มหาวิทยาลัยกำหนดคุณสมบัติใช้เกรดเฉลี่ย สอบสัมภาษณ์ดู portfolio บางที่ยื่นแค่เกรดอย่างเดียวนะครับ เรียกเข้าสอบสัมภาษณ์เลย นะครับแล้วก็ดู portfolio ด้วย หลักๆจะเป็นสายศิลป์ นะครับสายศิลป์ได้เปรียบกว่าสายวิทย์นะครับเพราะบางทียื่นแค่เกรดเฉลี่ยก็ยื่นได้แล้วไม่ต้องสอบด้วยแต่พอร์ตคุณต้องดูดีเท่ นะครับดูแล้วใช่ นะครับ โครงการพิเศษอย่างของมช.ที่จะสอบพรุ่งนี้ ทุนพสวทสำหรับเด็กสายวิทย์ นะครับใช้เกรดสี่เทอม นี่ถ้าใครมีลูกอยู่ม สี่ ม ห้า ฝากทำเกรดด้วยนะครับถ้าจะสอบโครงการนี้ เรียนฟรีมีตังค์ใช้ครับ เพราะเรียนก็ฟรีแล้วระหว่างเรียนก็มีตังค์ให้ใช้ ระหว่างทุกเดือนด้วยนะครับมีค่าหนังสือให้ด้วยนะครับทุกเดือน ใช้เกรดสี่เทอมคือม สี่ ม ห้า สามจุดศูนย์ศูนย์ คณิตฟิสิกส์เคมีชีวะไม่ต่ำกว่า สามจุดสองห้า ปีนี้รุ่นนี้ก็คือสมัครเมื่อสองกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบมีนาสอบพรุ่งนี้ ประกาศผลหนึ่งกรกฎาคม ใครสอบได้เรียนฟรีถึงปริญญาเอกนะครับ แต่คุณต้องรักษาเกรดของคุณไว้นะ นะครับ ในระหว่างเรียนมีทุนวิจัยให้ด้วย ปริญญาโทกับปริญญาเอก ถ้าคุณทำคะแนนได้อยู่ในเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนด คุณเลือกมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย นะครับ แต่คุณต้องอยู่ในเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะครับ แบบที่สี่เป็นประเภททุนการศึกษา มหาวิทยาลัยกำหนดคุณสมบัติ อาจจะออกข้อสอบเอง แกดแพดเก้าวิชา สอบสัมภาษณ์ เห็นไหมครับ จริงๆ ไม่ว่าการสอบตรงที่ไหน มันก็ต้องใช้แกดแพด หรือไม่มันก็ใช้เก้าวิชา เพราะงั้น สอบมันให้หมดนะครับ เรียนมาตั้งเยอะ สอบมันให้หมด สนามไหนสอบใกล้บ้านเรา เราสอบหมดอะนะครับ ค่าติวเป็นแสนแล้วมั้งบางคนอะเนาะ เพราะงั้นสอบเสียเงินเพิ่มอีก สองสามร้อย เสียเวลาไปสอบวันสองวันไปสอบเถอะครับ เกษตรคณะวิทยาศาสตร์โครงการเพชรนนทรีมีทุนให้สำหรับ คนที่ได้ top ยี่สิบ ปีละ หกหมื่น นะครับ แต่มีกติกาคือเกรดห้าเทอม สองจุดห้า นะครับ ก็เป็นเด็กสายวิทย์อีกแล้ว นะครับ มหิดลโครงการศรีตรังทองรับ ห้าสิบ คน ก็เด็กสายวิทย์อีกแล้ว มีทุนให้ปีละ ห้าหมื่น นะครับ เพราะว่าเราขาดนักวิจัย ขาดนักวิทยาศาสตร์เยอะมาก นะครับ ไม่รู้จะยกเลิกพวกนี้เมื่อไหร่นะครับ สรุป สี่ ขั้นตอนทางลัดเข้าสู่มหาวิทยาลัยอันแรกก็คือ ศึกษาคุณสมบัติและเกณฑ์การคัดเลือกของคณะ ของสาขาที่ต้องการสมัคร นะครับ วางแผนทำเกรด รับตรงต้องทำเกรดนะครับ โควต้าไม่ต้องใช้แต่รับตรงใช้นะครับ บางที่ และอย่างที่บอก ถ้าเราได้โควต้าเราได้รับตรงแล้วเราไม่ชอบ ไม่ใช่เราสอบไม่ได้นะครับ เราสอบได้แล้วเราไม่ชอบเราสละสิทธิ์เกรดเลือกได้นะฮะ เราจะไปยื่น admission เพราะงั้นเกรดยังสำคัญ เพราะอย่างที่บอกทุกจุดศูนย์หนึ่งของ จี แพค มีค่าเท่ากับ สิบห้า คะแนนในระบบ admission นะครับ สาม วางแผนการสอบ เพราะหลังจากหมดกีฬาสี สิบเก้า ยี่สิบ นี้ กรกฎาสิงหาไปตารางสอบเอียด นะครับ บางเดือนสอบทุกอาทิตย์ นะครับ วางแผนการสอบดีๆ แล้วก็ต้องทำ portfolio นะครับ สิ่ง สิ่งที่พยายามเตือนก็คือ สมัครให้ทัน บางโครงการกำหนดการสมัครเป็นเดือน มาสมัครเอาวันสุดท้าย ไม่รู้เลิกดีหรือเปล่า แล้วถ้าสุดท้ายวันนั้นไฟดับเน็ตเจ๊งทำไง นะครับ ไม่ต้องดูเลิก เอาเลิกสะดวกว่ารีบสมัคร สมัครเสร็จรีบไปจ่ายตังค์ซะ นะครับไม่งั้นจะพลาดเหมือนนักศึกษาแพทย์ที่เล่าให้ฟัง สมัครเสร็จจ่ายเงินไม่ทัน แล้วก็มีทุกปี ไปดูเว็บการศึกษาได้ทุกปี พี่คะพี่ขาทำไงดีคะหนูสมัครไม่ทัน เขาให้สมัครเดือนหนึ่งอะ แต่สมัครไม่ทัน พี่คะพี่ขาหนูจ่ายเงินไม่ทันอ้าว ให้จ่ายเงินอีกเดือนหนึ่งก็จ่ายไม่ทัน แล้วและเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเอาเวลาไปทำอะไร นะครับ แล้วที่จะเตือน เตือน สติกันเล็กน้อย นี่เป็นผู้ปกครองปีนี้คงซื้อตุนกันไว้เยอะเนาะ ก่อนเข้ามหาวิทยาลัยตอนม หก ปัจจุบันเนี่ยแบรนด์เต็มตู้ ลังนก สั่งมาเป็นกุลุตบำรุงลูกทุกวัน ลูกอ่านหนังสือดึกเราเข้าใจครับ ก่อนเข้ามหาวิทยาลัย แต่หลังจากมันเข้ามหาวิทยาลัยไปได้แล้ว <laughs> ตอนนี้มันเริ่มกินกระทิงแดงครับ ลูกลูกผมสองคนมัธยม กาแฟแค่ได้กินกาแฟยังไม่ค่อยได้เลย ตอนนี้มันต้องกินกาแฟทุกเช้า คนโตผมตอนนี้ต้องกินกาแฟทุกเช้าเพราะตอนนี้ปีสี่ต้องขึ้นเวรตรวจคนไข้ นะครับหกโมงต้องไปแล้วออกเวรเที่ยงคืน เช้ามาประมาณตีห้ากว่าต้องตื่นเพราะว่าต้องไปขึ้นราวขึ้นวอร์ดรับเคสสรุปเคสส่งอาจารย์ ปีสี่คือวิกฤตของนักศึกษาแพทย์นะครับ ผ่านตรงนี้ไปได้ก็ได้ก็รอดผ่านไม่ได้จบปีสี่ก็ได้วุฒิมทบคณะวิทยาศาสตร์ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องพบคนไข้ คนที่เรียนเก่งบางคนเรียนแพทย์ไม่ได้นะครับเพราะสื่อสารกับคนไข้ไม่ได้ เรียนเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะครับคุณจะต้องมี อี คิว ที่จะสื่อสารที่จะพูดคุยกับคนไข้ให้ได้เพราะว่าจะต้องวิเคราะห์หาสาเหตุที่คนไข้เป็นให้ได้ถ้าถามคนไข้ไม่ได้ก็วิเคราะห์สาเหตุไม่ได้ฮะ แล้วบ้านเราตอนนี้ลูกเราไม่ค่อยอู้คำเมืองกันละ แล้วคนไข้ส่วนใหญ่ ไปดูที่สวนดอกฮะกะเหรี่ยงเพียบ พม่าก็เยอะ <laughs> ลูกเราพูดแต่ไทยกลางอ่ะบางทีมันสื่อสารกันไม่ได้กัดท้องมันก็โอ้โหแล้วว่าคืออย่าง <laughs> นะฮะ จริงๆนะครับ ลูกผมก็ไม่รู้นะครับเพราะลูกผมก็อู้คำเมืองไม่เป็นนะ นะครับแล้วที่พลาด ไม่ใช่เด็กพลาดนะครับผู้ปกครองส่วนหนึ่งก็พลาดเหมือนกัน ตะบี้ตะบันให้ลูกเรียนพิเศษตอนนี้ บางวิชาเรียนสามที่ อย่าให้ยกมือนะครับผมว่ายกมือเกือบทั้งห้อง ใครเอาลูกไปเรียนฟิสิกส์สามที่ใครเอาลูกไปเรียนเคมีสี่ที่ใครเอาลูกไปเรียนชีวะอีกสามแห่งเรียนตู้ไม่พอต้องไปเรียนครูเป็นๆด้วยไม่งั้นได้ไม่ครบ ห้าทุ่มยังไม่เข้าบ้านเลยแล้วผมถาม เอาเวลาไหนไปทบทวนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เรียนพิเศษอีกแล้ว ห้าทุ่มเข้าบ้านกว่าจะอาบน้ำ กว่าจะนอน แล้วแล้วกลางตำราถึงบอกไงฮะ บางคนเริ่มกระทิงแดงตั้งแต่ยังไม่เข้าเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ จริงๆการเรียนพิเศษสำคัญไหม ผมก็ว่าจำเป็นแล้วก็สำคัญสำหรับบางคน ไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับ เพราะถ้าความคาดหวังเราไม่ได้สูง เราไม่จำเป็นต้องแห่ไปเรียนเหมือนชาวบ้าน ไม่จำเป็นต้องแห่ไปเรียนเหมือนคนที่อยากเข้าแพทย์จุฬา เข้าแพทย์ธรรม เอ่อ เข้าแพทย์ศิริราช เราก็เรียนตามที่เราต้องใช้ความเป้าหมายที่เรามีพอแล้วครับ เรียนเป็นบางตัว และเคมีเราไปเรียนเฉพาะที่เราไม่รู้ก็พอ เคมีมีตั้งหลายบทนะครับ ไปเรียนแค่พันธะเคมี หรือไปเรียนแค่ไฟฟ้าเคมี หรือเคมีอินทรีย์ ในเรื่องที่เราไม่เข้าใจผมก็ว่าโอละ ไม่จำเป็นต้องเรียนทุกเรื่อง ทุกคน ใครบอกดี ตะเวนหา ใครมีกลุ่มเต็มแล้ว ขอเตอะ ขอเตอะ ขอแทรกคน หรืออาจารย์จับกลุ่มใหม่ได้ไหม ขอเวลาอาจารย์เพิ่มเติม มันไม่จำเป็นนะครับ ดูเป็นบางตัวที่ขาดนะครับ แล้วลองดูนะ ขาดทุกตัว อัน อันนี้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วกันนะ นะครับ และจริงๆมีมีอีกนะ ต้องไปเรียนพิเศษที่แปลกๆ เออผมก็ไม่เข้าใจนะ บางเรียน เฮ้ย คนนี้สอนแปลกว่ะ ไปเรียนมันเถอะ เผื่อข้อสอบมันจะออกมาแปลกๆ เออ มัน มันก็มีนะฮะ คิดได้ขนาดนั้น เนาะ และจริงๆ ผมว่าการเรียนพิเศษสำคัญอยู่ที่การทบทวน เพราะเราเรียนแล้วถ้าได้กลับมาทบทวนเนี่ย พรุ่งนี้เราไม่ต้องรื้อไงฮะ วันที่เราเรียนวันนี้เราทบทวนเราจะจำได้ละ จำได้ไม่หมดไม่เป็นไร อย่างน้อยก็จำได้บางส่วน แต่ถ้าเราเรียนสักสามที่กลับบ้านห้าทุ่ม แล้วไม่ได้ทบทวน พรุ่งนี้ไปเรียนอีกแล้ว กลับห้าทุ่ม พรุ่งนี้ไปเรียนอีกแล้ว แล้วเราจะเอาเวลาที่ไหนมาทบทวนครับ นะครับ และสิ่งที่ลูกชายเตือนเอาไว้ ตั้งแต่ตอนเขาอยู่เข้ามหาวิทยาลัยได้ปีหนึ่ง เขาเตือนน้องผ่านทางแม่มาว่า แม่อย่าให้น้องเรียนพิเศษแล้วนะ ตั้งแต่เดือนสิงหาไป เพราะตอนนั้นคือช่วงเวลาต้องทบทวนเนื้อหา แล้วว่าเขายังไม่รู้เรื่องอะไร แต่ไม่ได้ห้ามเรียนนะครับ ต้องทบทวนว่าเขายังไม่เข้าใจอะไร เหมือน สิบเก้า ยี่สิบ ที่ผ่านมา ลูกสอบปีโควต้าไป อย่าไปหลงระเริงกับ สามร้อย กว่า สามร้อยแปดสิบ สี่ร้อย กว่า หรือ สองร้อย กว่านะครับ เพราะนั่นคือข้อสอบเสมือนจริง มันไม่ใช่ข้อสอบจริงนะครับ มช.ไม่ได้เอาข้อสอบปีโควต้าเราไปออกข้อสอบนะครับ เพราะที่ผ่านมาคนที่ทำได้สี่ร้อยกว่า ตอนปีโควต้าเป๊ปโควต้า สอบโควต้ามชไม่ติดมีนะครับ ไอ้พวกที่ทำได้สองร้อยกว่า ตอนสอบปีกับเป๊ปมันสอบติดหมออะ เพราะข้อสอบปีกับเป๊ปหรือข้อสอบสนามไหนก็ตาม ที่ไม่ใช่ข้อสอบจริง มันก็คือไม่ใช่ข้อสอบจริง มันวัดไม่ได้ การทดสอบปีเป๊ปหรือสนามไหน เป็นการทดสอบให้รู้ว่าเราขาดอะไร เลข เคมี ชีวะ ฟิสิกส์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สังคม ข้อสอบข้อนี้ถามแล้ว ทำไมเราตอบไม่ได้ นั่นคือ ประเด็นหลักที่ทำให้เรารู้ว่าเราขาดอะไร แล้วค่อยไปเรียนเสริมตัวนั้นครับ นะครับ เพราะย้ำว่าข้อสอบเสมือนจริง ยังไงยังไงมันก็คือไม่ใช่ข้อสอบจริง นะครับ อย่าไปหลงกับ สี่ร้อย อย่าไปหลงกับ สามร้อย กว่านะครับ แล้วก็สำคัญ ไอ้พ่อพ่อแม่นี่นะครับ ตัวดี ตะบี้ตะบันซื้อหนังสือให้ลูกจัง ถามลูกแล้วยังว่าลูกอยากอ่านไหม นะครับ คือ คือถ้าลูกเอาไปปูนอน ผมว่าบางคนคง คงปูเป็นเตียงได้แล้วมั้ง สำหรับหนังสือ นะครับ สำคัญที่สุด ลองคุยกับลูกว่าหนังสือที่ลูกมีอยู่ตอนนี้เนี่ย ลูกอ่านครบหรือยัง คือ คือเรา เราเข้าใจนะครับ พ่อกับแม่ปรารถนาดีครับ คนไหนบอกว่าหนังสือเฮ้ยเล่มนี้ดีว่ะ เล่มนี้ออกใหม่ เล่มนี้เข้าอ่ะ ซื้อเลย ไม่ ไม่ปรึกษาลูกเลยว่าลูกจะอ่านไหม ซื้อไปก่อน ลูกอ่านไม่อ่านไม่เป็นไร เอาไปหนุนนอนก็ได้ เผื่อมันจะซึม นะครับ อ่ะตรงนี้จริงๆ ลอง ลองคุยกับลูกดูนะครับ แล้วเตือนลูกว่าอย่าประมาท นะครับ เพราะเพื่อนลูกบางคนทำไมอ่านหนังสือจังเลย ทั้งที่ บางคนก็เก่งอยู่แล้วอ่ะ ทำไมยังขยันอ่านหนังสืออยู่ นะครับ สอบอะไรมันก็ได้หมดอ่ะ ใช่ไหม แต่จริงๆผมเชื่อว่า น้องคนนั้นเขาไม่ประมาทมากกว่า เป็นการเตรียมตัวให้ตัวเองพร้อมตลอดเวลา นะครับ เพราะวันหนึ่งที่เราลืมอ่านไปหนึ่งเรื่อง เรื่องนั้นอาจจะเอาออกข้อสอบก็ได้ นะครับ แต่ไม่ต้องจำได้ทุกเรื่องนะครับ นะครับ แต่ว่าขอให้อ่านมันทุกวัน นะครับ แล้วฝากเตือน ให้น้องฝืน คือ คือเมื่อเช้าดีหน่อยที่มีน้องมมีลูกๆมห้ามานั่งฟังด้วย ก็เลยได้อบรมน้องๆไปลูกๆไปนิดหน่อย เผอิญวันนี้ไม่มีเด็กๆมา มีแต่เพื่อนผู้ปกครองมานะครับ บางคนต้องฝืน ฝืนให้ได้ครับ ที่พยายามเตือน เตือนลูกๆไปคือ ฝืนอ่านเพิ่มขึ้นวันละสิบห้านาทีได้ไหม วันละครึ่งชั่วโมงได้ไหม จากเวลาที่เหลืออยู่ไม่กี่เดือน ถ้านับจากโควต้าที่จะสอบธันวาตอนนี้มิถุนาก็เหลือประมาณอีกสักหกเดือน ฝืนอ่านเพิ่มขึ้นวันละสิบห้านาที อาทิตย์หนึ่งรวมกันเราจะได้ประมาณชั่วโมงกว่า นะครับ อย่างน้อยข้อสอบอาทิตย์นี้ไม่เข้าอาทิตย์หน้าที่เราอ่านมีสักข้อหนึ่งคะแนนก็ยังดี นะครับ ฝืนอ่านไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นนิสัย แล้วมันก็จะติดตัวจากวันนี้สิบห้า พรุ่งนี้เขาอาจอาจจะอ่านได้สามสิบนาที มะรืนนี้ก็อาจจะอ่านเพิ่มขึ้นได้เป็นหนึ่งชั่วโมง นะครับ ลองคุยกับลูกดูนะครับ แล้วก็เตือนเขาหน่อยเหนื่อยหน่อย ดีกว่าต้องมาเหนื่อยบ่อยๆทีหลัง นะครับ เพราะถ้าเขาหลุดโลต้า หลุดโควต้าไป ซึ่งเราไม่อยากให้หลุด ทีนี้ความเหนื่อยมันจะกลับมาเพิ่มขึ้นละ เพราะเขาต้องกลับมาอ่านหนังสืออีกอะนะครับ แต่ถ้าเขาสอบได้โควต้าแล้ว แล้วเขาพอใจกับคณะที่ได้แล้ว จบแล้วครับ เหลือสอบโอเน็ตอีกอย่างเดียว เพื่อทำคะแนนเผื่อไว้เท่านั้นเอง นะครับ และสำคัญ สิ่งที่น่ากลัวกว่าอ่านหนังสือไม่ทัน ก็คือทำตัวให้อ่านไม่ทัน เพราะเทคโนโลยีสมัยนี้เขาบอก หนูอ่านหนังสือไม่ทัน แต่มีเวลาอัพเฟซ อัพ ไอ จี เล่นไลน์ เป็นวันละชั่วโมง แต่เขาบอกก็อ่านหนังสือไม่ทัน นะครับ อาจจะไปลดเวลา คือคือห้ามเขาไม่ได้นะครับ คือห้ามไม่ได้ ก็คงต้องปล่อยให้เขาเล่น แต่คงต้องคุยกันว่าลดและเบรกเวลาลงมาหน่อยนะครับ มาฝืนอ่านหนังสือเพิ่มขึ้น เพื่อเพื่อไม่ต้องเหนื่อยบ่อยๆ นะครับ ฝืนสักหกเดือน นะครับ เพื่อน กับยอดกดไลค์เราคงไม่หายไปนะฮะหกเดือน นะครับ แล้วก็บอกเขาด้วยว่าอยากได้คณะดีๆ เปลี่ยนนิสัยตั้งแต่วันนี้ เปลี่ยนนิสัยผู้ปกครองด้วยนะครับ จากที่ไม่เคยสนใจลองดูเขานิดนึง นะครับ เติมอาหารเติมพลังพูดคุยกับเขาสักนิดก็ดีครับ นะครับ เพราะอย่างที่บอก เพื่อนสนิทกันแค่ไหน พวกเราลูกพวกเราอาจจะมีเพื่อนสนิทในกลุ่มนะครับ สักห้าคนยกตัวอย่างนะครับ เราลูกลูกเราคือตอนนี้ผู้ปกครองสนิทกันห้าคนเอาเอาเอาผู้ปกครองก็ได้ครับ ถ้าลูกผู้ปกครองห้าคน สอบติดโควต้าสามคน และอีกสองคนสอบไม่ติดสนิทกันมากนะครับ ลูกสามคนที่สอบได้จะให้ลูกสละสิทธิ์เป็นเพื่อนของลูกที่สอบไม่ได้ไหมครับ คงไม่มีใครสละสิทธิ์มั้งครับ สอบได้แล้วก็ก็สอบได้อะใครจะไปสละสิทธิ์ใช่ไหมครับ เพราะงั้นเหมือนกันครับ เด็กๆ ถ้าเด็กสอบไม่ได้ใน